นี่แหละทุกคน งานบุญพระธาตุหลวงนะครับ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคน ขยะเกลื่อนเลยนะครับนะ กินแล้วก็ทิ้ง นี่แหละครับเนาะความแตกต่างระหว่างลาวกับไทยนะ ประชาชนคนลาวนะครับ บางส่วนนะ กินแล้วทิ้งนะครับนะ กินแล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะครับนะ ความสะอาดไม่มีนะครับนะ ไม่สนใจนะครับ กินที่ไหนทิ้งตรงนั้นนะครับ เห็นไหมทุกคนนะ ซึ่งผมนี่ไปทุกงานแล้วนะ อยู่ที่ไทยนะครับ ผมยังไม่เห็นประชาชนคนไทยกินแล้วทิ้งนะครับ ทิ้งมั่วซั่วไม่มีนะครับนะ ซึ่งแตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่คืองานบุญนะครับ หรือว่างานระดับประเทศนะครับนะ แต่ไม่มีถังขยะนะ ไม่มีการจัดการรองรับที่ดีนะครับ ซึ่งแตกต่างกับไทยนะ หันมาดูไทยนะครับทุกคนนะ มีภาคส่วนนะ พนักงานนะครับ เก็บกวาดนะครับ เทศบาลนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลสงกรานต์นะ งานบุญ หรือว่างานอะไรต่างๆนานานะครับ เขาจะเอาถังขยะมาวางไว้ให้นะ และก็จะมีคนทำความสะอาดนะครับ ดูแลนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ซึ่งผมเห็นหลักๆก็คืออยู่ที่งานสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับนะ สงกรานต์ที่ผ่านมาอยู่ที่สนามหลวงนะครับ ผมเห็นแม่บ้านนะครับ นั่งคอยดูแลความสะอาดนะครับนะ แถมคนไทยนะครับ กินแล้วยังทิ้งเป็นที่เป็นทางนะครับนะ แม่บ้านนะครับ หรือว่าคนทำความสะอาด หรือว่าคนที่ดูแลความสะอาดนี่ เขามายืนดูก็ดูเฉพาะอันไหนที่มันตกหล่น เขาก็ช่วยเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าคนไทยเขาคัดแยกมาให้แล้วนะครับ เขาช่วยทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับ นี่นะครับเนาะ โอ้โหเนาะ เห็นบ้านตัวเองละ กินเนาะ งานบุญระดับประเทศนะครับเนาะ ขยะเต็มเลยนักท่องท่องเที่ยวฝรั่งฝรั่งบางคนมามันถ่ายคลิปถ่ายรูปไปมันก็เสื่อมเสียนะครับทุกคนนะ นี่นะ กระทงนะครับ กระทงอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะ นี่เห็นไหมทุกคนนะ ที่ไทยเขาเก็บหมดนะครับนะ เขาไม่ปล่อยให้มันเน่าใส่น้ำนะ ไม่ปล่อยให้น้ำสกปรกนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกนะครับ แดดร้อนนะครับนะ ตีสามตีสี่นะครับ ก็จะมีพนักงานนะครับ ตื่นมานะครับ ดูแลความสะอาดนะครับ มาเก็บนะครับ ไม่ว่าจะผลนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประเทศไทยนะครับ เขาจะไม่ปล่อยให้ ถนนหนทางหรือขยะนี้ วางไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ จะมีคนคอยดูแลความสะอาดนะครับนะถ้ามีการมีงานอะไรหรือว่ามันสกปรกนะครับ นานๆก็จะมีเทศบาลนะครับ มาล้างถนนหนทางหรือล้างฟุตบาทนั่นเองนะครับ เพื่อให้นะครับถนนมันดูดีดูสะอาดสะอ้างนะครับ เพื่อนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับถ่ายนะนี่แหละบ่าวพรถึงบอกว่าประเทศไทยนะครับ มีความเป็นระเบียบนะครับ ความสะอาดนะครับนะไม่ว่าจะมีการมีงานอะไรต่างๆนานานะครับ ถนนหนทางนะครับ ประเทศไทยเขาไม่ปล่อยให้มันสกปรกนะครับนะ เพราะว่า นักท่องเที่ยวเขาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจงคนจีนหรือว่า นะทางฝั่งยุโรปมาเที่ยวนะครับ มันก็น่าเที่ยวนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเขาใส่ใจนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมจะมีทีมงานนะครับนะโอ้โหนะ ผมอิจฉามากเลยนะ นะเห็นประเทศไทยเขามีหน่วยงานต่างๆ ดูแลความสะอาดเห็นไหมทุกคน ป้ายรถเมล์นะครับนะป้ายรถเมล์ทำสวยแล้วยังมีคนมาดูแลความสะอาดให้ด้วยเห็นไหมถนนหนทางไม่น่าละถนนประเทศไทยทำไมไม่มีฝุ่นนะครับนะเพราะว่าเขาจะเก็บกวาดล้างนะครับนะอาจจะไม่ล้างบ่อยแต่ก็ยังทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับนะ ระยะเวลาเขาต้องดูว่าฝนตกไหมฝุ่นเยอะไหมถ้าฝุ่นเยอะเขาก็ล้างนี่นะครับคือประเทศไทยนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วก็เจริญนะครับนะนี่แหละผมจึงบอกว่าไอ้พวกมนุษย์ถ้ำนะ อย่าหลับหูหลับตานะครับนะอย่าพูดไปวันๆนะครับอยากให้ออกมาเปิดโลกนะครับ มาดูว่าประเทศไทยเขาไปถึงไหนแล้วนะครับนะเออนะครับนะนี่นะครับทุกคนนะเห็นไหมครับนะผมนี่ยังตะลึงเลยนะเออมาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ ตีสามตีสี่นะครับ มีรถมาเก็บขยะเฮ้ย ผมเห็นแล้วผมตกใจนะแรกๆผมเฮ้ย ประเทศไทยทำไมมันมีแบบนี้นะครับทำไมมันมีคนเก็บขยะ ตลอดทุกวันนะครับ ตีสี่ตีห้าอ่ะมีรถมีรถมาคอยเก็บขยะนะครับเห็นไหมครับ ประเทศไทยนะครับ เขาใส่ใจมากเลยนะครับนะไม่น่าเลยนะครับ ทุกคนนะครับนะหรือว่าทั่วโลกเขาถึงให้ความยอมรับ ประเทศไทยน่าเที่ยวประเทศไทยน่าอยู่ประชาชนให้ความสำคัญกับความสะอาดมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ล้างถนนนะครับนะถนนทุกเส้นทุกสายต้องล้างนะครับกระทงทุกใบนะครับที่ปล่อยลงแม่น้ำต้องเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ นะครับ ทุกที่ทุกแห่งนะครับ เขาเก็บทุกที่นะครับนะ ไม่ใช่ว่าจะเก็บเฉพาะในกรุงเทพนะ อ่า นอกจังหวัดนะครับ มีการมีงานลอยกระทงเขาก็เก็บนะครับ ลอยเสร็จเขาก็เก็บนะครับ เขาไม่ได้ปล่อยให้มันเน่าลงแม่น้ำนะครับ นะ โอ้โห ผมเห็นแล้วผมทึ่งนะ ผมทึ่งกับประเทศไทยที่เขาใส่ใจนะครับ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ นะ โอ้โห นี่แหละ การที่เราทำสิ่งดีๆนะครับ นะ แล้วก็มีการจัดหารจัดการบริหารอย่างดีนะครับ มันก็จะเรียกดึงดูดนักท่องเที่ยวนะ นะ นี่แหละ มันก็เป็นข้อดีนะครับ ทำไมนะครับ ยูทูบเบอร์ไทยถึง ยูทูบเบอร์ลาวถึงมาประเทศไทยแล้วบอกว่า โอ้โห ประเทศไทยนี่สะอาดน่าอยู่นะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนานะครับ นะ ประเทศพัฒนาจิตใจคนก็พัฒนาไปด้วยนะ นี่คือประเทศไทยนะครับ เห็นไหม ประเทศไทยไม่มีนะครับ กินแล้วทิ้งนะครับนะ คนไทยทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าทิ้งเป็นที่เป็นทางด้วย ขวดพลาสติกนะครับ เวลาไปนะครับ ผมเห็นแถวสวนจตุจักรหรือทุกที่นะครับ เขาจะคัดแยกให้ แต่ละกล่องแต่ละกล่องเขาจะแยกว่าขยะเปียกขยะแห้งนะครับ พลาสติกนะครับ นี่นะ ประเทศไทยมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนาะ ผมก็อยากให้ประเทศลาวนะครับ อ่า ทำได้เหมือนไทยนะครับ ผมว่าถ้าทำจริงๆมันทำได้นะ เพราะว่าคนลาวยุคใหม่นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าต้องได้มาเห็นประเทศไทยแล้วนะ ขอเพียงแต่ลาวออกกฎมานะครับ ห้ามทิ้งขยะ ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ช่วยกันปรับปรุงนี่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ งานบุญพระธาตุหลวงนะครับ นะ งานใหญ่ระดับประเทศนะครับ ถังขยะ หรือว่าคนดูแลขยะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติเตียงนะ อันนี้ผมแค่พูดตามความรู้สึกผมเองนะครับ นะ ก็เรามาเห็นประเทศไทยที่เขาพัฒนาเนาะ เราก็อยากให้บ้านเมืองของเราอ่ะพัฒนานะครับ อย่างน้อยๆก็ค่อยๆตามประเทศอื่นเข้าไปนะครับ อย่างไทยลาวนี่มันเหมือนกับบ้านพี่เมืองน้องเลยนะ อ่ะ อย่างน้อยเราไม่พัฒนาเหมือนไทย แต่อย่างน้อยก็อยากให้เอาประเทศไทยเป็นตัวอย่าง และก็ค่อยๆพัฒนาตามประเทศไทยนะครับ อ่ะ ประเทศไทยพัฒนา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลาวก็ต้องค่อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เอาประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่มันดีนะครับ นะ ผมก็ได้แต่คิดนั่นแหละทุกคนเนาะ แต่ก็ไม่รู้ปีไหนนะครับ จะทำได้เหมือนไทย ซึ่งประเทศไทยเขาไปไกลแล้วนะครับ ผมนี่ก็โอ้โหอิจฉาเลยนะทุกคน